ฝันเห็นเต่า ทำนายว่า คุณจะได้รับโชคเป็นสัตว์สี่เท้า สองเท้า ช่วงนี้ชีวิตคุณมีความสุข มีชีวิตชีวา ใครเห็นก็รู้สึกสดชื่นตามคุณไปด้วย ด้านความรัก ช่วงนี้เสน่ห์แรงมาก มีคนมารุมล้อมเอาใจไม่ขาดสาย การเงิน มีคนจ้องทำร้ายหรือขโมยข้าวของ ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เลขเด็ด เลขมงคลของความฝันนี้คือ 45 43 ขอให้ทุกๆคนโชคดีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องชินบีคิสเพย์ด้วยนะคะ มีความฝันอะไรอยากให้เราทำนาย คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ